สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขคู่สุขคนและก็สวัสดีแม่บางปนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยนะครับมาอยู่กับผม ยูนชาแนลตามเคยนะครับวันนี้มาปลูกมันเทศสีส้มและก็สีม่วงคละเคล้ากันไปนะครับคนละสองร่องนะครับวันนี้มาดูการปลูก พื้นที่โดยประมาณก็ประมาณสอง งานได้มั้งครับปลูกในร่องยางนะครับเดี๋ยวมาดู คนปลูกกันครับ เฮ้ย อย่าอู้งาน <laughs> อันนี้พรีเซนเตอร์เรา มาทำงานป่วยนะครับ ทำไม่รู้
โอ้ยทำไม ติดกัน
ใส่ข้างละเท่าไหรครับ ข้างละสามนะครับ ไขว้สามมานี่สามนะครับแล้วก็ทำการกลบ กลบได้ยัง กลบเลยโอ้ได้แล้วเนาะ
เอา
กลบกลบกลบ
มันจะสวยได้จังไดบ่ได้ล้างมือ
นี่ครับ ฝั่งนี้สามฝั่งนี้สามนะครับ ระดับร่องก็สูงครับไถด้วย รถไถ ใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับมาดู สาวๆปลูกมันนะครับนี่ครับทุบเข้าไปครับ ทุบเข้าไปเอาหินทุบเข้าไปอีก
สะ
<laughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็น สีม่วงนะครับสองแถวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับ
มีสีชมพู
ปลูกตรงนี้ก็จะเด็ดใบออกนะครับเพื่อลดการคายน้ำหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ
มันมันสีชมพู
แต่ฝั่งนู้นไม่ได้ มันได้เด็ดออกนะครับฝั่งนู้น นี่ครับวาง ไขว้กันนะครับวางยังไงมันก็เกิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะ ให้รากที่เยอะหรือว่าให้รากที่น้อย นี่ จับวางจับวางเลยนะครับ
หลับตาวางก็ได้
นี่ครับโอ้หวดแรงมากเลย เหมือนโกรธต้นมันอะไรครับ ทุบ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 ครับ เดี๋ยวเราจะติดตามผลงานตลอดนะครับ ไม่ใช่ผลงานคนปลูกนะครับผลงานมันนะครับ ทำโตอย่าอู้
เอาปลูกทั้งวันแล้วเด้
นี่ครับ หวดเข้าไปครับไม่ต้อง นี่แค่นี้ครับจบ ทำเกษตรให้เป็นเรื่องง่ายๆครับไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากมายครับ ปลูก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 แล้วก็เอาปุ๋ยหยอดหยอดหยอดก็จบนะครับ สำหรับปลูกก็ไม่ได้ รองพื้นไม่ได้อะไรครับเดี๋ยวประมาณสักสองอาทิตย์เดี๋ยวเราก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยนะครับ
ต้นขี้เหร่จังหักด้วย
จะสาธิตอีกทีหนึ่งครับนี่ จับมาสามอัน
จุ๊บจุ๊บ
เกินหรือเปล่า จับมาสามอันเด้อพี่น้อง นี่จับมาสามอัน ใส่หนึ่ง วางไว้สามนะครับนี่วางไว้งี้เลย อีกอันหนึ่งก็ ค่อยมาฝั่งนี้
หนึ่ง
นี่ สี่อันตัวนี้
<laughs> เนาะ
<laughs> เยอะเกินครับสี่อันแล้วก็ โกยทับอย่างนี้แหละกระทับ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  ทับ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  นี่ทับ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  เสร็จแล้วครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่อยๆครับผม <laughs> ทำเกษตรให้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับผมปลูกมันเทศ สีส้มและก็สีม่วงวันนี้ ก็ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย